ชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความสุขสมหวัง ความรวย ความเฮง โชคลาภ เลขเสี่ยงนำโชค ขอลายมือกาบาทไม่เชื่ออย่าลบหลู่ บทจะเฮงใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ คนมันจะรวย เทวดาฟ้าดินก็ฉุดไม่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ที่ส่งมาหาท่าน ก็ฉุดไม่อยู่ บอกได้เลยว่าคนมันจะเฮง อะไรต่างๆนะครับ จะต้องแพ้พ่ายด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติเลย ท่านไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าถึงเวลานะครับ แต่บางครั้งบางคราวบุญกุศลวาสนา ท่านยังมาไม่เต็มเปี่ยม มันมาครึ่งๆกลางๆนะครับ เขาเรียกว่าดวงชะตาสลับดีสลับร้าย ทำไมชะตาชีวิตของสายลายมือกระบาดเป็นแบบนี้ไม่ทราบนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันสลับดีสลับร้าย เส้นชะตาชีวิตของท่านไปจูนติดกับเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะไปจูนติดกับบุคคลท่านใด ท่านก็ชอบคนในสายนั้นนะครับ พอไปชอบคนในสายนั้น ท่านก็ไปแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น พอแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น บทจะเฮงมันก็ยาก บทจะปังมันก็ยาก แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาที่ท่านสั่งสมเอาไว้มากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าท้อถอยในการทำความดีนะครับ ตั้งใจตั้งจิตตั้งใจเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง บอกได้เลยว่าชะตาชีวิตท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตาบทจะเฮงมันต้องมีสัญญาณ สัญญาณบอกกล่าวไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงนะครับ สัญญาณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนเผานะครับ ความสุขแช่มชื่น ยิ้มหวานออกนะครับ ถ้าท่านตึงเครียดนั่นไม่ใช่ช่วงเฮงครับนะครับ ถ้าช่วงที่จะเฮงยิ้มหวานแต่ต้องไม่แสดงออก การที่ไม่แสดงออกแปลว่าอะไร เราจะไม่บอกให้เจ้ากรรมนายเวรเขารู้ เราจะไม่บอกให้ศัตรูสิ่งที่ท่านมองไม่เห็นเขารู้ เพราะว่าเขาจะมาแตะต้องเหยียบย่ำให้ท่านจมดิน ความสุขความเจริญจะหักขั้นกลาง ท่านเคยสังเกตในดวงชะตาของท่านหรือไม่ เวลาเราดีใจทุกครั้งจะไม่ได้ลาภนะครับ เพราะฉะนั้นดีใจมันเป็นสัญญาณที่ดี แต่ว่านะครับ ท่านก็ต้องเก็บอารมณ์ไว้ภายในใจ ยิ้มภายในใจ ยิ้มลึกๆ ดีกว่ายิ้มออกมาให้มันรู้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับผมจะต้องระแวดระวังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับสายลายมือกาบาทแล้ว ท่านก็ทำใจให้สบายๆนะครับ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ถ้าท่านอยากจะรวย ท่านอยากจะดวงเปิด ง่ายนิดเดียวครับ ปิดวาจาให้เงียบ รูดซิปปากนั่นเองนะครับ ในเมื่อความสุขความเจริญเข้ามา ท่านต้องรีบรูดซิปปากนะครับ อย่าไปพูดเยอะ อย่าไปบอกใครบางคน ข้าพเจ้ากำลังจะร่ำรวยนะครับ ไปบอกเข้า ท่านรู้เหรอว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือคนร้าย นะครับเขากำลังกลั่นแกล้งในเรื่องไสยศาสตร์กับท่านอยู่หรือเปล่า ท่านรู้เหรอครับถ้าท่านไม่รู้ท่านก็ต้องเงียบนะครับเราไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรแท้สำหรับท่านตลอดไปนะครับมีเรื่องเล่าออกมาเยอะแยะมากมายว่าเพื่อนหักหลังเพื่อน นะครับ เจอเรื่องหักหลังมาเยอะแยะมากมายแล้วเส้นวิ่งมาบรรจบ จะไม่เจ็บปวดรวดร้าวท่านให้รู้ไปเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่สายกลางครับ อยู่แต่ความพอดี นะครับอย่าไปดีใจสุดโต่งนะครับอย่าเสียใจสุดโต่งนะครับถ้าความเสียใจเข้ามาท่านก็ปล่อยวางเฉย ครับบทจะเฮงใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นั่นแหละแต่ก่อนอื่นขอให้ท่านปล่อยวางเฉยก่อน วางเฉยกับทุกสิ่งทุกอย่างดีใจก็ไม่มีใครรู้ เสียใจก็ไม่มีใครรู้ นะครับตั้งจิตตั้งใจมากจะรวยก็แอบรวยเงียบๆแอบไปถอยรถเบนซ์ป้ายแดงนะครับเดินเข้าไปซื้อศูนย์เลยนะครับผมข้าพเจ้าขอซื้อ1คันไม่ผ่อนซื้อสด นะครับแอบขนเงินสดๆนะครับหรือแอบโอน นะครับโอนเงียบๆไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น นะครับโอนแล้วขับ ไปซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งไปจอดอย่าจอดบ้านหลังเดิม เดี๋ยวมันเห็น นะครับศัตรูหมู่มารเห็นนะครับชีวิตจะชีช้ำกระหล่ำปีพังพินาศได้ นะครับผมพยายามทำตัวให้ธรรมดานะครับไม่ต้องเสียใจถ้าเสียใจจิตตกถ้าดีใจโดนขัดท่านจะเอาแบบไหนครับเสียใจก็ร่วงดีใจก็ร่วง เงียบๆนะครับดีที่สุดนะครับโชคชะตาไปซื้อรถเบนซ์มาจอดอยู่หน้าบ้านบ้านหลังใหม่ นะครับ แอบซ่อนเรียบร้อยไม่ต้องไปบอกภรรยาของท่านไม่ต้องไปบอกสามีของท่าน แอบซ่อนแล้วไปซื้อเดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์บอกเขาบอกตอนนี้ครอบครัวเรารวยแล้วนะ ตอนนี้ครอบครัวเรารวยแล้ว นะครับแต่แอบเงียบๆถ้ามีปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังมาค่าไฟค่ารถค่าบ้านค่าเทอมค่านู่นค่านี่โอ้โหประเดประดังมาแล้วเบนซ์ท่านจะมีได้ยังไง นะครับบทจะเฮงมันก็เฮงก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาจะมารอบั้นปลายชีวิตเหรอสายลายมือกากบาทเราไม่รอบั้นปลายชีวิตเราจะต้องพลิกต่อสู้กับโชคชะตา เราจะรวยขึ้นมาทันทีทันใดนะครับแอบไปซื้อบ้านเอาไว้ นะครับผมแอบลงทุนธุรกิจ100 ล้าน นะครับ ท่านกำลังลงทุนธุรกิจกำลังได้ผลกำไรมา อย่าเพิ่งบอกใครอย่าเพิ่งบอกเพื่อนอย่าเพิ่งบอกพ่อแม่อย่าเพิ่งบอกญาติโกโหติกาของท่าน พอบอกแล้วธุรกิจนั้นอาจจะไม่เป็นไปตามคาด ไม่ว่าท่านจะไปขอองค์เทพองค์ใดนะครับท่านก็ไปกล่าวกระซิบบอกกล่าวบอกท่าน นะครับอย่าประกาศออกมายืนอยู่หน้าศาลประกาศข้าพเจ้ารวยรวยรวยทำท่าเบ่งใหญ่โต ไม่ได้ นะครับ สิ่งเหล่านี้จะหนุนนำดวงชะตาท่าน อยู่ในศีลธรรมอยู่กลางๆเพราะว่าจะเรียกว่าเทวดาเข้ามาพิสูจน์ก็ได้ นะครับเทพเทวดานะครับหรือว่าองค์มาพิสูจน์ก็ได้ นะครับดูซิว่าถ้าเอ็งมีโชคลาภขึ้นมาเนี่ยเอ็งจะอยู่ในคุณงามความดีหรือเปล่า บอกได้เลยว่าคนที่อยู่ในคุณงามความดีเนี่ยคือไม่หลงระเริงเนี่ยมันยาก นะครับเขาก็เลยพิสูจน์พอพิสูจน์แล้วเกิดอะไรขึ้น นะครับผมมันกระดีกระด้าเกินหน้าเกินตาเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอมเขาก็เลยเอาล่วงลงมาเพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยสายลายมือกบาทบทจะรวยเนี่ย รวยก็รวยไม่สุด นะครับจนก็จนไม่ได้ด้วย แล้วจะเอายังไงกันแน่บางคนร้องงองแงกระจองแงงองแงแล้ว แล้วจะเอายังไง นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่สายกลางครับ ยิ้มเงียบๆเก็บอารมณ์ไม่เป็นเหรอ นะครับเก็บอารมณ์เอาไว้นะครับยิ้มเงียบๆพยายามปกปิดนะครับดีก็เงียบ นะครับเลวก็เงียบ นะครับอยู่ตรงกลาง นะครับให้เขาเดาทางเราไม่ออก นะครับทำอาชีพอะไรก็เรื่องของท่านแอบทำอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ต้องดีใจนะครับท่านแอบรวยได้ไหม นะครับท่านจะประกาศให้โลกรู้เพื่ออะไรเพื่อจะเอาหน้าเหรอครับ แล้วเอาหน้ามันคงไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะว่ามันก็เกิดความทุกข์แก่ตัวท่าน พอท่านได้เงินมาท่านประกาศโลกรู้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จประกาศเลยลงโฆษณาเลย100 ล้าน นะโฆษณาให้โลกรู้ว่าท่านประสบความสำเร็จทุกคนก็แห่ทำตาม เจ้ากรรมนายเวรประเดประดังเข้ามาไม่นานท่านรวยไม่นานหรอกครับ ให้ท่านถูกรางวัลที่1 72 ล้านท่านรวยไม่นานหรอกครับประกาศให้โลกรู้ท่านแอบใช้เงียบๆแอบอมยิ้มหวานกินลูกอม1 เม็ดนะครับค่อยๆยิ้มหวานออกมานะครับยิ้มให้มีความสุขสุขสมหวังแช่มชื่นนะครับขับรถเบนซ์ป้ายแดงแอบพา ภรรยาสามีของท่าน ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวนะครับมาลดีฟไปไหนก็ไปนะครับผมแอบใช้เงินแอบเงียบๆนี่คือดวงชะตาสายลายมือกบาท X ตรงกลางหัวใจถ้าเฮงต้องปิดวาจาให้เงียบครับ นะสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน และท่านเชื่อเรื่องเทพเทวดานะครับผมเทวดาก็มีศัตรูกับตัวท่านก็มี นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ไม่ต้องไปประกาศให้เทวดารู้ นะครับจุดธูปจุดเทียนข้าพเจ้ารวยแล้วนะครับประกาศยิ้มแป้นเลยนะครับผมเทวดาก็มีกิเลสไม่ต่างกัน นะเพราะฉะนั้นเทวดาดีก็มีเทวดาที่เป็นศัตรูกับท่านก็มี กำลังเสวยความสุขอยู่นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะต้องจุดธูปประกาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางจิต วาจา ใจ กับทุกภพทุกภูมิไม่ควรที่จะประกาศนะครับใช้ชีวิตได้ปกติอยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างสบายๆอยู่ในศีลธรรม นะครับผมจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมเฮงรวยปังฉุดไม่อยู่เกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับจัดแจงกับชะตาชีวิตอารมณ์ของท่านจะหนุนนำทำให้ท่านรวยนะครับนี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่ง นะครับถ้าท่านจะควบคุมกับทุกสิ่งทุกอย่างในตามสายโมเตลูก็คือ บังคับจิตนั่นเองคือกรรมฐานนั่นเอง นะครับจะทำให้รวย นะครับหลวงพ่อท่านก็กล่าวกันเยอะแยะมากมายกรรมฐานนี่แหละจะทำให้รวยก็คือการภาวะจิตใจนั่นเองครับ ถ้าท่านตั้งจิตตั้งใจมั่นอยู่ในตรงกลาง นะมีพรหมวิหารสี่นะมีเรื่องเหตุอะไรเกิดขึ้นนะจะรวยจะจนก็เฉย นะข้าพเจ้าก็กินข้าวเหมือนปกตินี่แหละปกติก็กินก๋วยเตี๋ยวชามละ40บาท นะครับ30บาทแถวบ้านก็มี20นะครับผมกินแค่นี้ก็อิ่ม นะครับแต่ว่าถ้าท่านประกาศให้โลกรู้ว่าข้าพเจ้าจะไปลุยแล้วภัตตาคารสุดหรูอลังการหมูหันเป็ดย่าง นะครับผมรับรองรวยไม่นานครับสิ่งเหล่านี้โดนฉุดลงมาแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่ความเชื่อของสายมูเตลูครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกกลุ่มสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจครับสวัสดีครับ